恐龙琪,琪琪乐于助人小动物们都很喜欢他กิ琪琪๊กไดโนเสาร์ตัวใหญ่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นบรรดาสัตว์น้อยต่างชอบเขามากชิ正在看书学习小猴子拿着核桃走过来说ชิ琪琪 ป้าว่ายเอาไข่เหอเาเขามากิกิกำลังอ่านหนังสือเรียนลิงน้อยถือลูกวอลนัทเดินเข้ามาแล้วพูดว่ากิกิช่วยฉันกัดลูกวอลนัทให้เปลือกหลุดหน่อยได้ไหมชิชิบ้าเ,าอเหอเทา放进嘴里ฮ่าชา้าเหอเทา一下就被咬开了กิกิ เอาลูกวอลนัทวางไว้ในป่าแครกเปลือกลูกวอลนัทก็หลุดออกแล้วชาวชายหาช拿着椰子来说谢谢，帮我把椰子咬开好吗？แพะน้อยถือมะพร้าวมาแล้วพูดว่ากิกิ้ช่วยฉันกัดมะพร้าวให้เปิดออกหน่อยได้ไหม สี把椰子放进口里椰子一下就被咬开了吉吉，๊กก้หิบมะพร้าวเข้าป่าเพียงครู่เดียวมะพร้าวก็ถูกกัดและเปิดออกแล้วช,าาช,ชิวูยังมาชิ่งขั กวางน้อยก็มาขอให้กิกี้ช่วยเด็ดแอปเปิลให้เช่นกันซีซี่สั้นฉาง脖子挑了一个又大又红的苹果递给小鹿กิก,กี้ยืดคอให้ยาวเลือกแอปเปิลที่ทั้งแดงทั้งใหญ่ยืนให้กวางน้อย 琪琪马上要过生日了小伙伴们想送给琪琪什么礼物好呢赖着挺欢给琪琪了喷喷蛋 kiken wang 在海口款呢大家做了一个香喷喷的大蛋糕端到了喜喜的面前 并为他唱起了生日歌ทุกคนทำเค้กกลิ่นหอมๆก้อนใหญ่มาวางตรงหน้าของกิกี้และร้องเพลงวันเกิดให้เขา喜喜和小伙伴们一边吃蛋糕一边玩耍开心极了 กีกี้และเพื่อนๆกินเค้กไปด้วยเล่นไปด้วยมีความสุขที่สุดเลย